สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ เอา เฮียบาสจัดให้เลย เอา เฮ้ยบาส เอาให้เต็มระบบเลยนะ กวาด กวาดด้วยนะ <laughs> เอาให้เต็มระบบ
เอาอะไรกวาด
ไม้กวาดไง
เขาเรียกไม้ฟอย
ไม้ฟอยอยู่ไหน โอ้ย มั่ว มั่ว มั่ว
เอาเหรอ ไม่ฝุ่น
บ่มีฝุ่นดอก เข้ามาละ โอ้โห โอ้ มาแล้วเว้ย โอ้โห ดิบ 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 คือแรงเลยวะมื้อนี้ปะ
ตกหัวเขา
เขาคือแรงเลยวะมื้อนี้ปะ บาสทำความสะอาดได้ปะ
มากับเขาแล้ว
เออ หาวดงๆ ปันงัวหน่อย เฮ้ย เขาจะแซงกันเว้ย
อ๋อ เขาเห็นผู้สาว เห็นผู้สาวเขาเลยแห้ง
เห็นผู้สาวบ่ อย่าว่า
คือเขาเมียเขา
เมียเขาคือเป้าหมาย
อย่างนี้เราต้องจอง
อุ้ย บอกง่ายๆ แบบนี้เป็นตาสอนนะเว้ย สอนสู่อย่างสู่แนวล่ะ
อนาคตสิครับ ฮะ แมคโคร
เอ้ย อยากขับแมคโครนี่ อัดจาระบี เคยอัดจาระบีแมคโครไปเนี่ย ฮะ ฮะ อัดแล้วบ่ ฮะ
มาล้างแท็กนะ
เคยเช็คแมคโครบ่ อยากขับแมคโครอะ ขับรถไถมันบ่ม่วนบ่ ขับรถไถให้มันคล่องก่อน ก็อยากขับแมคโคร เออ เอา โอ้ย 22 เลย เอางี้วะ เออ นี่ อยากเป็นก็ต้องทำความสะอาดจักหน่อย
นี่ นี่ สองตัว สองตัว
ขวด
นายทำแบบรายวันดิ รายวัน
เออ รายวัน เอา นายทำแบบเหมาสิ งั้นก็เหมาไป เหมา เหมาดีกว่า พี่น้องเอ้ย ถ้าเหมานี่จะไม่ค่อยสะอาดปานใดวะ
อะไร
โอ้ ตรงนู้นนะ โอ้ ทำลวกๆ อ่ะ เดี๋ยวนี้บาทมันขยันเว้ย
รถดีๆ ขนเขาไปลงสี
อยากขับบ่แมคโคร อยากขับต้องหัดเติมน้ำมัน เช้ามานี่ ฮะ
เพราะว่าโบราณเขาว่านะ เขาว่าอย่าง รถบ่ดีขนเขาไปลง
เออ เดี๋ยวเฮาจะบอก ยามแลงกันโตอยากขับอ่ะ จานเทลงปุ๊บ มาจอดข้างๆ ปุ๊บ โตตาได้ปุ๊บ โตอัดจระบีโตอะขยับเอา จะได้เป็น บ่ซั่นบ่ได้จับง่ายๆ ดอก
รถบ่ดีขนเขาไปลงสี
เออ
รถดีๆ ขนหีไปลงแล้ว
พูด
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
นี่ นี่ หมอลำ หมอลำ
เริ่มบ้าเริ่มป่วงแล้วว่า ฮะ มันบ่ลอยเด้
เอา
พี่เด้ เรียกยักเที่ยว อิหยัง เรียกอีกจักเที่ยว
ไปนั่น
อ๋อ
ไปนั่นนะ
เจ้าได้จักเที่ยวแล้วเนี่ย เกือบ 30 แล้วนะ โรงงานทรายอ่ะ แสดงว่าแล่นสบายอยู่แต่บอเนี่ย บ่น่าง่ายเลยแม่นบ่
ง่ายจ้า
โอ้ เกือบ 30 เที่ยว จันเทตากเร็วอยู่นะเนี่ย หนาดล่องนา โอ้ ถ้าขุดได้เยอะขนาดนี้หกล้อขยันเลยเนาะ นะบ้านเนาะ เอาหัวลงไป
มันนี่ทีมงานผิดปกติ
เดี๋ยววะ
เนี่ยคือกัน ผิดปกติแล้วทีมงาน
เดี๋ยววะ ผิดปกติป่ะ
ทีนี้เขาเฮ็ดงานมาบ่หาวเด้
เออ
เดี๋ยวสิหาวเด้
เห็นผู้สาว ได้ผู้สาวมานั่งรอหม่องไหน นั่งรอเนี่ย ไอ้ยา
นั่งอยู่ดีแล้ว นั่งอยู่แล้วก็ย่างมาดิ แล้วก็ย่างตามมา
ถึงใจจานทีเลยแล้วอะ สาวนั่งรออะ
งามงาม
ไป เอาหัวลงแล้วขยับเทเลยไป
ยับไปเลย
ยับตั้งลำไว้ โอ้ เริ่มคล่องแล้ว ตอนยกหัวตอนแรกนี่ล็อกหัวก็ยังบ่เป็น ยกก็ยังบ่เป็น อันนี้คล่องเลยเว้ย
อันนี้คือคล่อง
แจ๋วเลยว่ะ
คล่องกะ เอาไว้ไก่ใส่ปลา
เออ บ่ต้องว่าหลายไป
ปั่นลมบ่เนี่ย
ปั่นลมนำ
ไม่ คนจะขับ
ได้ มันขับบ้างครับ หัดๆ ขับๆ เด็กอยากจะเป็น เด็กมันกำลังห้าว ตาร์ทบ่ติดเสย ตาร์ทไหม ฮู้ ของบ่คือ ออกมาเบิ่ง ไหน อ้าว ชิบหายละ ลงมาเบิ่ง มันต้องมีสูตรของมันจ้ะ
สูตรไหน
จักวะ มันเป็นจังซี่ล่ะ เป็นสูตรอิหยังของมัน
ตุก
บ่นะ
โอ้ย แต่ชิบเลย มี
บาท
ลงมา ลงมา
ฮะ อยากขับบ่ เอา ตั้งลำไป อยากขับ 10 ล้ออะ เอาไป
โอ้ รถนักร้องเลย
ไม่อยาก มีกีตาร์นำ อีกสองเที่ยว ไปจอดมันเก่าเลยอะ อีกสอง ย้ายตอนคืนอีกแล้วครับ ค่ำๆ อีกแล้ว ไปถึงน่าจะมืด <laughs> มันป่วงที่ไหนบุเนี่ย อ้าว มันออกเกียร์สี่ไหม โอ้ เป็นบ่เฮ้ย โอ้ มีเสียงโบนะวะ เดี๋ยวพามาดูสภาพน้องฟ้าใส อีกสองเที่ยว
เท่ เอาเห็ดบ่ เห็ดขอน
เบิ่งมันมา อุ้ย บ่แม่นมันมา เบิ่งเพิ่นมา มาตะบกหิ้งไป
ว้า
ฮะ โอ้ รีบเลยครับ เหลืออีกสองเที่ยวสุดท้าย เอ้า วิ่งมาดูไฟหิ้งบ้าง ฮะ โอ้โห รถด่วน รถด่วน โอ้ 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 แรงว่ะ แรงว่ะ โอ้ ด่วนเลยอ่ะ ด่วนเลยอ่ะ โอ้ โชว์ไฟเลยเว้ย ไอ้ยะ ยังบ่คำเลย เปิดไฟแล้ว ไหนเปิดไฟ เปิดไฟหน่อยดิ โอ้ สุดได้เนี่ย เหลือคันแห้งๆ เอ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ